บาน โอ้โห ดูดิ นะ อยากให้เห็นว่าเห็ดมันบานค่ะ เยอะเลย อย่างที่บอกเดี๋ยวคัดเอาแต่ลูกใหญ่ๆ ขอแอบเกิดหน่อย นะ ไปดูก่อนนะป้าทุกคนดูดิ ดูเห็ด โอ้โหนะ เกิดอยู่ร่องหินเราเดินมาถึงใกล้ถึงจักรยานแล้ว ก็เลาะไปเรื่อยๆจ้ะ เสียดาย มองเห็นก็เก็บ เดินออกแบบ มีคุณค่าอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ขึ้นมาสิ ทุกคน นิ่มมากเลยจ้ะ เห็ด มันนิ่มมากๆเลย ปะเราะแล้วก็นิ่ม เพราะว่าน้ำมันเต็มที่เลยนะ เห็ดดิเห็ด เอาแต่ดอกจ้ะ หักเลย จับปุ๊บก็หักเลย โอ้ ตายแล้วเรา เพราะมัน อยู่กับกิ่งอันนี้นะ บลูเบอร์รี่เนี่ย เก็บ ลำบากเหมือนกันนะ เพื่อนนี่ ดูดิ ตรงนี้เยอะเลยจ้ะ เพื่อนดูดิ นี่ ดูดิ เพื่อนดูเห็ดดิ เดี๋ยวเราจะต้องเอาถุงออกมาใส่ละ เก็บใส่ถุงแล้วเพราะว่า อันนี้เดี๋ยวเห็ด ทับกันหักหมดเต็มแล้วจ้ะจ้าทุกคน โอ้ งามคักเด้นี่ นั่นอีกนั่นอีก เก็บจ้ะเก็บ ดอกเดียวเดินเก็บมาเรื่อยๆ เราก็ไม่ได้ถ่ายเลยจ้ะทุกคน มันก้มนะ มันถ่ายลำบาก อันนี้เหมือนเห็ดผึ้งหวานนะ นี่เปราะมากเลยหักแล้ว นี่ดอก อันนี้ดอกแก่ นี่จ้ะ สองดอก ใช้ได้เลย เอ้ย นี่ดอกนะ เกือบมองไม่เห็น ได้ดอกอบเนี่ยอย่างเงี้ย มืดก็เก็บจ้ะ เดี๋ยวค่อยออกแป๊บนึง จะเดินออกไปเรื่อยๆเอา ทุกคน ได้อยู่นะหลายดอกอยู่จ้ะ มันหลบๆอยู่ใต้ต้นบลูเบอร์รี่เนี่ย โอ้ยนี่จ้ะ เต็มแล้วนี่นั่งลงแล้วจึงเห็น เด้อนี่ เริ่มเปื่อยคือกันนะ ทุกคน เพื่อนนี่เกือบไม่เห็นเลยนะถ้ามองแต่เหลืองๆจะไม่เห็นเห็ดเลยนะจ๊ะ เห็ดมันเป็นเห็ดดำไปเลย นี่ดอก เห็ดดำ เกือบไม่เห็นนะผีเห็ดดูดิโอ้โห นะ โมงแล้ว ไหนโมงกว่าแล้วจ้า เอามาหมดเลยสิคะ มาหมดแล้วจ้ะ เดี๋ยวเก็บหญ้าออกเอา ไอ้สายโทรศัพท์นี่มันหลวมจ้ะ แต่มันก็ดีกว่าเราไม่มีเราได้ใช้มือสองมือจับเห็ดนะ ดูดิเห็ดโตหมดแล้วอะ ดูดิ เห็ดโตหมดแล้วนะทุกคน เจ้าแต่ดอกใหญ่ๆหน่อยนะ โอ้ยดอกเล็กติดมาเมื่อกี้นี่ โอ้ยหงิกงอเลยจ้ะ ถ้าขึ้นใต้กอ บลูเบอร์รี่จะเป็นอย่างเงี้ยใต้ต้นบลูเบอร์รี่ ดอกใหญ่ๆงั้นเลยจ้ะ ขยันปัดตัวเห็บเอา สว่างหน่อยตรงนี้อยู่เนิน นี่จ้ะทุกคน แบบนี้เอาอยู่เอาดอกมันนะ เนี่ย เพื่อนเห็ดเยอะมากเลย ตึงเดินเข้ามาลึกอยู่จ้ะ จะเก็บ ดอกเดียวเดินเก็บมาเรื่อยๆเราก็ไม่ได้ถ่ายเลยจ้ะทุกคน มันก้มนะมันถ่ายลำบากอันนี้เหมือนเห็ดผึ้งหวานนะ นี่เปราะมากเลยหักแล้วสองดอก ใช้ได้เลยเอ้ยนี่ดอกนะ เกือบมองไม่เห็น ได้ดอกอบนะอย่างเงี้ย มืดก็เก็บจ้ะเดี๋ยวค่อยออกแป๊บนึง จะเดินออกไปเรื่อยๆเอา ทุกคน ได้อยู่นะหลายดอกอยู่จ้ะ มันหลบๆอยู่ใต้ต้นบลูเบอร์รี่เนี่ย โอ้ยนี่จ้ะ เต็มแล้วนี่นั่งลงแล้วจึงเห็น เด้อนี่ เริ่มเปื่อยคือกันนะ ทุกคน เพื่อนนี่เกือบไม่เห็นเลยไม่เห็นเห็ดเลยนะจ๊ะ
เหลืองจะนะถ้ามอง
เห็ดมันเป็นเห็ดดำไปเลย นี่ดอก เห็ดดำ เห็ด นี่ อ้าย นี่คน ดูเห็ดล้อเห็ดล้อต้องรีบเก็บแล้วจ้ะเพื่อนๆเพราะว่าเราจะต้องออกมันจะบ่าย 2แล้ว ขายาวมากเลยจ้ะ เพื่อนมา รีบเก็บเลยตรงนี้มีแสงสว่าง เดี๋ยวกลับแล้วจ้ะ โอ้ย มือไม้สั่นก้านบลูเบอร์รี่ก็ เป็นอุปสรรคอยู่นะ แต่มันก็ทำให้เห็ดโตนะจ๊ะ แต่ขายาวๆเพื่อนๆ ถุงใบใหญ่เกินแต่ก็ ป้องกันไอ้นี่จ้ะป้องกันแตกหัก คนดูขาเห็ด เราเก็บหมดไหม ลืมตรงนี้เลย เพื่อนๆเดี๋ยวกองก่อนเนาะ แป๊บนึง มีตรงนี้หน่อยจ้ะคิดว่าหมดแล้ว ตรงนี้จ้ะทุกคน หมดอยู่นี่ รีบเลยจ้ะ เดี๋ยวมันมืด มาดิ อุ้ยตรงนี้อีกเดี๋ยว นั่งลงแล้วเห็นเนี่ยทุกคนดูดิ นั่งแล้วเห็นจ้ะ โอ้โห กลัวเห็ดพัง นี่แม่จ้ะ ดอกมันใช้ได้จะขามันยาวอุ้ยหักเลยป๊อเปาะ ดอกมันโอ้โหจุใจนะ สองดอกนี่แหละอุ้ยนี่อีกกองหนึ่งจ้ะทุกคน นั่งลงแล้วเห็นนะ ดูดิ จ้ะ เด็ดเนาะ เห็ดนี้ขาจะไม่ยาว อันนี้แหละขายาว นี่ดูดิขายาวหนึ่งดอก สองดอก สามดอก ใช้ได้อยู่สามดอกก็เอา ไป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  ตรงนี้หลายดอกเลยจ้ะทุกคน จะมืดแล้ว โอ้ยหลายดอกอยู่จ้ะ ใส่ถุงก่อน ตรงนี้อีกนะนี่ โค้งๆเก็บเอาจ้ะ นั่งบ่ได้หรอกนะ นี่ งามอยู่นะ ไป ได้เยอะเลยแดนมีแต่ดอกใหญ่ๆ ไป นี่จ้ะทุกคน สองสามดอกก็เอานะนี่ดอกมันใหญ่ นี่ ดอกนึง โอ้ยสองดอกนี่จ้ะ นี่ ขาเขาโอเคมากเลยนะ มีอีกไหมนะนี่ไง มีอยู่มีอยู่ เพื่อนมันจะมืดจ้ะ เดี๋ยวเรากลับละ เดินออกไปเรื่อยๆเลย รู้สึกว่ามืดเลยแหละเห็นได้ชัดเลยว่ามืด นี่เด้อ อะ มืดหน่อยนึง ระหว่างทางนะอันนี้เห็ดหนังไก่ไม่แน่ใจเพื่อนๆดูขาดิ โอ้โหขาแบบอ้วนมากเลยอ่ะเอาไปด้วยนะ ดูดิแมงยังไม่กินจ้ะ ใส่ถุงเนี้ย อุ้ย โดนหน่อยก็ร่วงแล้วเห็ดนี่ก็ได้ ลุ้นกัน ขายาว ไหมยาวอยู่นะนี่ วางไว้ก่อนนะจับหลายดอกมันเปราะมากเลยตอนนี้ เห็ดอิ่มน้ำ นี่จ้ะ เพื่อนดูดิเห็ด ยังงามเลย เก็บหมดไหมเนี่ย คิดว่าหมดนะ ขานี่แบบอร่อยเลยมืดแล้วนะมืดแล้วนะสายเกินไปเนาะ มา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  เกือบสายเกินไปอะ วางก่อน กวางมันก็แยงปากยากอยู่นะมันเกิดอยู่ด้านใน เกิดหลบผู้คนหลบความหนาว ดูดิ นี่ หลายดอกอยู่นะจ๊ะทุกคนนี่
ท้ายทางเดินออก
ทางเดินออกเนี่ยเลยจ้ะ แก่จนแตกเลยจ้ะทุกคน สองดอกนี่น่าจะใช้ได้ นี่ใช้ได้เลยจ้า ใช้ได้อยู่ มาเรากลับแล้วนะจ๊ะทุกคนนี่ถุงนี้แล้วก็ ในผังนี้ก็เต็มพอสมควรจ้ะ
เลยจ้ะทุกคนนี่กลับมาแล้วไปชั่วโมงกว่าจ้า ไปกลับก็ กี่ชั่วโมงอะ2 ชั่วโมง กว่าเนาะไปกลับ เห็ดก็มีแต่ดอกงามๆนะดูดิ นี่ พร้อมขี้ดินหญ้าลากกันมาด้วยจ้ะ เสร็จแล้วจ้ะทุกคน ได้เยอะอยู่นะนี่ มานะดอกใหญ่มาก
เอาใส่กระทะอย่างนี้เลยจ้าทุกคน แล้วเราก็ ให้น้ำมันออกเดี๋ยวเอาน้ำทิ้ง
เย็นแล้วนะจ้าเดี๋ยวเราจะแพ็คใส่ถุงแล้วจ้าเราก็จะแบบนี้แช่แข็งนะจ้าเห็ดเวลาโดนความร้อนเนื้อมันจะเหนียวนะจ้า อันนี้ตัวอย่างที่แช่แข็งแล้วนะจ๊ะทุกคน เราก็จะมีวันที่บอกให้เรียบร้อยเลย ก็เอาออกไปวางให้ ไม่ต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะกำลังทำกินอย่างเงี้ยออกไปวางไว้สักแป๊บหนึ่งก็ลงหม้อได้เลยจ้ะ